สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เบลนะคะ มีเพลงมาฝากเพื่อนๆชาว YouTube กันทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ขอหนึ่งบทเพลงนะคะ ของพี่แพรวคณิตกุลนะคะ ก็มาฟังกันเลยค่ะ ฟังกันนะคะ ไลค์ไม่ไลค์ไม่ว่านะคะ แต่อย่ากด no like นะคะ เมื่อมองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย คอยไป ใบไม้พลิ้วไหวเมื่อลมพัดแผ่วเบา ก็เหงาตาม กลิ่นไอสายฝนละอองพรางพรม ชุ่มช่ำเจออยู่ที่ไหนจิตใจเพ้อคิดตามคิดถึงเธอ ฝนก็เทหัวใจก็แซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอ รังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนหวังหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย เกลียดกลัวฟ้าร้องเมื่อตอนที่ไม่มี เธออยู่ ปิดตาป้องหูไม่รู้ต้องซบใคร เมื่อไรจะ ฝนก็แจหัวใจก็แซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอรังแกคนเหงาทำไม อ้าวเมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย วันนี้มาแบบสบายๆนะคะ เสื้อผ้ากางเกงนะคะ สบายชิลมากเลยวันนี้อยู่บ้านค่ะ ผมก็เป็นผมบ๊อบนะคะ โบสีชมพูชมพูค่ะ ช่วยร้องได้ช่วยกันร้องหน่อยนะคะ วันนี้มาในเบลคณิตกุลนะคะ ไม่ใช่แพรวค่ะ อ้าวฝนก็แจหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอรังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย จบแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไม่กดไลค์ไม่ว่าแต่อย่าโนไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ